กลับมาอยู่กับรายการ Pop Showcase เบรกที่ 2 นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับพี่หมีต่อถึงเรื่องร้านที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ชื่อร้าน Teddy Bike ครับ
อื
Teddy Bike Vintage
ม ทำไมถึงชื่อ Teddy Bike Vintage นะคะ
เจ้าของร้านชื่อหมีเนาะ
ก็เลยเป็น Teddy
<laughs> ก็เลยเป็น Teddy ใช่ขายจักรยานก็เป็น
อ๋อ
bike แล้วเป็นจักรยานวินเทจก็วินเทจเลยครับ
อืม สำหรับร้านนี้นี่เปิดมานานยังคะพี่หมี
เปิดมาได้10 เดือนแล้วครับ
10 เดือน
อืม
ขายจักรยานอย่างเดียวเลยหรือว่าเฮ้ยตอนนั้นเห็นแบบมีทั้งกระเป๋าหมวก
ใช่ก็จะมีกระเป๋ามีหมวกมีของแต่ง มีของแต่งรถของแต่งคนขับจักรยาน หมวกน่ารักน่ารัก
นี
อื่
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ขายในร้านพี่หมีนะคะ
ม
น่ารักมากๆเลย
แอบมีเสื้อยืดที่แบบ สำหรับชาววินเทจคอวินเทจอะไรอย่างงี้ ก็เริ่มจากสนุกกับมันก่อนครับสนุกกับมันเยอะแล้วพอของมันเยอะเนี่ย ก็มีเพื่อนที่เขาขายของตลาดนัดเราก็ลองมา
อืม
วางดูอ่ะ คนมีคนสนใจของของเรา ก็ทำไปทำมา มันมีห้องว่างก็ลองมาทำเป็นร้านดูครับ
อืม
ก็สนุกดีนะครับ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีการแต่งจักรยานของเราอยู่แล้วด้วย
ใช่ทำเล่นเองทำขี่กัน
อืม แล้วตอนนี้เนี่ยกระแสของคนรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างให้ความสนใจกับจักรยานมากขึ้น พี่หมีมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องตรงนี้คะว่า กระแสมันจะเป็นยังไงแนวโน้มจะไปได้ไหมในกรุงเทพประเทศไทยจะไปได้หรือเปล่า
อืก็ดูคนสมัยนี้นะครับผมว่าแต่ละคนก็มี การนำเสนอบุคลิกของตัวเองในรูปแบบต่างๆกันมีสไตล์ที่ต่างกันเลือกที่จะเป็นแบบนู้นแบบนี้ นี่ก็คงเป็นพาหนะของ คนที่ชอบ แบบนี้ อีกสไตล์หนึ่ง คนชอบของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆจักรยานเก่าพวกนี้มันมีเสน่ห์ มัน ต้องใช้คำว่ามันเป็นเครื่องบ่งยุคใช่ไหมครับของเก่าใช่ไหมมันจะมีอายุของมันยุคสมัยของมัน วิธีการผลิตอะไรอย่างเงี้ยวัสดุที่ใช้
โหลึกซึ้งถึง
ต้องอืม
ที่ผลิตเลย
ก็ใช่ก็นิดนึง
Well, it's ever so funny, 'cause I don't think you're special, I don't think you're cool. You're just probably alright, but under these lights you look beautiful.
แล้ววัสดุแต่ละชิ้นที่มานำมาใช้อย่างเงี้ยค่ะการใช้งานมันก็แตกต่างกันไปยังไงบ้างอะคะพี่หมีโดนัทอยากรู้ว่า
อืม ก็จริงๆมันก็เหมือนกับรถยนต์ ในยุคสมัยเนี้ยนะครับมันก็จะมีระดับของ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเกรดของอะไหล่
อืม
ใช่ไหมครับอะไหล่ ที่มันพรีเมียมขึ้นไปมันก็มีราคาสูงขึ้นไปก็เป็นปกติ สมัยนี้ก็เป็นอย่างนั้น
อืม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 
ยุคนั้นก็เป็นแบบนั้นครับ เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ไฮเทคขนาดนี้
อ๋อ
ปริมาณการผลิตมันก็ไม่ได้ มากมายมหาศาล
ถ้าถามถึงมุมมองของคนจักรยานพี่หมีคิดว่ามันมีอะไรที่ควรแก้ไขไหมคะอย่างในกรุงเทพเนี่ยเวลาที่ปั่นจักรยานไปเคยเห็นอะไรรู้สึกว่าจุดนี้ต้องแก้ จุดนั้นก็ต้องแก้มันมีอะไรไหมคะที่แบบเป็นจุดบกพร่องของการปั่นจักรยาน
อย่างก็มีทำไปแล้วก็พวกฝาท่อก็เห็นเปลี่ยนกันไปเยอะแล้วนะครับของกรุงเทพ
อืม
ผมว่าเปลี่ยนวิธีคิดของคนใช้ถนน คนใช้ถนนเนี่ยมันหมายถึงว่าทั้งรถยนต์
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์หรือใครก็ตามที่อยู่บนถนนคนเดินถนนก็ตามอยากให้คนใช้ถนนในกรุงเทพเนี่ย มีจิตสำนึกของ ต่อเพื่อนร่วมใช้ถนนด้วยกัน เยอะๆขึ้นนะครับ รถยนต์ระวังมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ระวังจักรยาน คนเดินถนนไม่เบียดเบียนรถยนต์ไม่ไปเดินบนถนนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าจะดีครับน่าจะทำให้ อยู่ร่วมกัน ได้ happy ขึ้น
อืมคือเป็นเรื่องของแบบ
อืม
ส่วนบุคคลถ้าเกิดสมมติทุกคนรวมพลังกันก็ อาจจะดีขึ้นในภาพรวมก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
This house is a circus, berserkers, fuck. We tend to see that as a perk, though look what it's done to your friends. Their memories are pretend, and the last thing that they want is for the feeling to end. This house is a circus, berserkers, fuck. We tend to see that as a perk.
ถ้าเกิดสมมติมีคนคนหนึ่งอะค่ะที่เขาแบบอยากปั่นจักรยานมากเป็นมือใหม่หัดปั่นเลยไม่มีพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นมาก่อนเลยแล้วเดินมาหาพี่หมีว่าขอคำแนะนำหน่อยในการปั่นจักรยานว่าต้องเริ่มต้นยังไงพี่หมีจะบอกเขาว่าอะไรดีคะ
อืม เช็คสุขภาพสักนิดนึง
อืม
เตรียมความพร้อมของทาง เสื้อผ้า นะครับรองเท้าให้มันเสื้อก็อย่าไปรุ่มร่ามมากกางเกงก็ นะครับอย่าให้มันหลวมโคร่งขา ย้วยให้มันกระชับแนบเนื้อ จะได้ไม่ไปพันโซ่แล้วก็ ปั่นครับ
อ
ปั่นืเลยครับ
ม
ปั่นจักรยานเป็นเรื่องสนุกครับปั่น
คืออยู่ที่ใจอยากปั่นปั่นเลย
ปั่นครับปั่น
The clues in dead man's eyes.
เมื่อกี้พี่หมีถามโดนัทไปแล้วว่าปกติเนี่ยเคยปั่นจักรยานบ่อยไหมโดนัทก็เลยอยากรู้เรื่องพี่หมีบ้างว่าปกติเนี่ยพี่หมีปั่นจักรยานบ่อยไหมแล้วก็ปกตินี่มีเป็นแบบเป็นแก๊งเป็นก๊วนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม อืม เราเป็นคนดีครับเราไม่เป็นแก๊งไม่เป็นกวน
อ๋อไม่เป็นแก๊งไม่เป็นก๊วน
เราเป็นกลุ่มเพื่อนปั่นจักรยานด้วยกันก็จะมีเพื่อนมหาลัยนะครับที่เรียน
โอเค อืม
สมัยมหาลัยเป็น ลุงๆกันหมดแล้ว มารวมตัวกันปั่นอยู่ทุกคืนวันพุธ ก็จะได้ระยะอยู่ครับ30โล50โลแล้วแต่
อืม ปกตินี่ปั่นจากไหนไปไหนคะ
จะไปปั่นกันที่สุวรรณภูมิครับ อืม
ปั่นไปที่
สนามบินสุวรรณภูมิ ก็
ก็คือปั่นอยู่ในรอบๆนั้นอ๋อ
ปั่นอยู่ในซอยถนนดี
เขาไม่มีเป็นแบบสถานที่ลานกว้างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถนนไหลทางไหลทางก็จะกว้างครับ
อ๋อ
อืมแล้วก็ ถนนเรียบถนนใหม่นะ อืม
เวลาปั่นนี่ปั่นช่วงเวลากี่โมงอะคะ
กลุ่มผมปั่นกลางคืนครับปั่นค่อนข้างดึกเพราะทุกคนทำงานประจำ ก็จะมาเจอกันได้ก็3 ทุ่ม
Although you're trying not to listen, avert your eyes and staring at the ground.
ผมเชื่อว่าคนจะปั่นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แอบหวังว่ามันจะเป็น หนึ่งในพาหนะทางเลือกให้กับคน ไทย เอากรุงเทพอ่ะอืม
ย่อยลงมาหน่อยขอให้เป็นอย่างนั้นก่อนแล้วค่อยแบบขยายวงกว้างไป
<laughs> เออผมว่าจังหวัดต่างจังหวัดง่ายกว่า แต่แอบหวังครับแอบหวังว่าอย่างคนกรุงเทพคงมีโอกาสได้เลือกใช้จักรยานเป็นหนึ่งในพาหนะทางเลือกของกรุงเทพ แล้วก็ต่างจังหวัดเขาก็มีไปแล้วมีที่ตากใช่ไหมครับอืม
อืม ก็คือทำเป็นทางของจักรยานเลยโอ
ใช่มีเลนจักรยานแต่ผ้มว่าอย่างของกรุงเทพมันอาจจะต้องใช้วิธีที่ต่างกันออกไปเพราะพื้นที่เราจำกัดมากแต่ก็
ใช่ค่ะ
ถ้าผมเชื่อว่ามันแชร์กันได้ครับใช่ไหมเครื่องจักรมันไม่เท่าไหร่หรอกครับคนควบคุมมันต่างหากเนาะ
อื
Stands ready to get picked up.
ม
Bet she's delighted when she sees him pulling in and giving her the eye. Because she must be fucking freezing. Scantily clad beneath the clear night sky. It does stop in the winter now, and they said it changes when the sun goes down. Yeah, they said it.
ก็อ่านหาข้อมูลก่อนครับหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูล เกี่ยวกับจักรยานหลากหลายชนิดแทบทุกชนิด อย่างละเอียดก็อ่านศึกษาก่อนแล้วค่อยเลือกว่าสนใจอะไรแล้วก็ ระหว่างที่อ่านก็เก็บตังค์ไว้ครับ <laughs> เก็บสตางค์ไว้เยอะๆจะได้มีรถสวยๆขี่ นะ
ทุนสำคัญมาก <laughs> ในการปั่นจักรยานแต่จริงๆจักรยานก็
จักรยานเสริมบุคลิกใช่ไหม
<laughs>
เราก็ใครๆก็อยากได้รถจักรยานสวยๆใช่ไหม
ถูกต้องค่ะพี่หมี <laughs> สำหรับวันนี้นะคะตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับพี่หมีมาพอสมควรแล้ว หลายๆคนเนี่ยคงได้ความรู้เกี่ยวกับจักรยานไปเยอะเลยทีเดียว แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมีมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับรายการ POP Showcase เทปหน้าเราจะพาไปรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจคนไหน ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้กับพี่หมีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆ กับการพูดคุยกับพี่หมีเจ้าของร้าน Teddy Bike แห่งนี้ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
Well, I woke to the sound of silence above,
การขี่ จักรยานก็อาจเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการอยู่ร่วม กันกับสิ่งแวดล้อมให้มีความสุข
cutting like knives in a fist fight.
ซึ่งมุมมองจากพี่หมีก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคนใน สังคมจักรยาน
And I found you with a bottle of wine in your head and the curtains in your hair like the 4th of July.
บางครั้งไม่ว่า จะใช้จักรยาน ประเภทไหนหรือราคาเท่าไหร่ ก็อาจไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่ากับจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม และ การรักษาโลกของเราให้ดีที่สุด
You swore and said we are not shining stars. This I know, I never said we are. Though I never been through hell like that, I've closed enough windows to know you can never look back. If you're lost and alone, or you're sinking like a stone, carry on. May your past be the sound of your feet upon the ground. Carry on. Carry on, carry on.